หมักหมูยังไงอะเหรอ ฉันไม่รู้หรอก รับเข้ามา
เราแทบไม่รู้เลยว่า อาหารที่กินกันอยู่นี้ มาจากไหน ใครเป็นคนผลิต และปลอดภัยหรือไม่ ผลผลิตเหล่านี้มาจากธุรกิจการเกษตรขนาดใหญ่ เกษตรพันธสัญญา และการผลิตแบบอุตสาหกรรมที่เน้นปริมาณ ใช้ทั้งปุ๋ย และยาฆ่าแมลง ประเทศไทยมีพื้นที่เกษตรลดลงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่มีการนำเข้าสารเคมีทางการเกษตรมากเป็นอันดับ 5 ของโลก การผลิตอาหารเช่นนี้ส่งผลต่อชีวิตเกษตรกร ปัญหาที่ดินทำกิน ระบบนิเวศ และทำให้ได้ผลผลิตเป็นอาหารอาบยาพิษ ที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง ชั่วโมงละเกือบ 7 คน ตลาดที่มีจิตสำนึก ช่องทางการตลาดแบบใหม่ ที่ผู้ผลิตอาหารกับผู้บริโภคร่วมกันสร้าง สายใยสัมพันธ์กันและกัน ที่จะทำให้วิถีการบริโภคและการผลิตอาหารนำความผาสุกมาสู่ทุกคน